สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอที่ดินที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่นะคะ ที่ดินห่างจากสนามบินประมาณ ยี่สิบ นาที ใกล้บายพาสสี่เลน ซึ่งกำลังตัดใหม่อยู่ในขณะนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นวิวเนินเขาอากาศดีมาก แล้วทำเลซึ่งถือว่าดีมากๆ เหมาะสำหรับทำได้หลายอย่าง ทำบ้านพักตากอากาศ ทำไร่ชา ทำสวน ทำไร่สับปะรด หรือทำสนามกอล์ฟ ซึ่งหลายๆท่านกำลังมองหาบ้านพักตากอากาศ หรือสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบิน สามารถที่จะเอ่อเลือกที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ทางเข้าจะอยู่ปากทางขององค์การบริหารส่วนตำบลดงมหาวัน ซึ่งเข้าไปจากอบต.หรือตำบลดงมหาวันประมาณ สองสาม กิโลก็จะอยู่ในโซนของที่ดินแปลงนี้เลย ท่านใดสนใจรบกวนติดต่อที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เก้า หก ทางเราเป็นเจ้าของ ซึ่งขายที่ดินแปลงนี้เอง ท่านสามารถติดต่อและคุยกับเราได้ตลอดเวลา หากต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม อย่าลืมติดต่อและโทรมาหาเรานะคะ รบกวนฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ในใจท่านด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ